องค์พระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าสั่งสอนพระภิกษุพุทธบริษัทหรือผู้เห็นภัยทั้งหลายแม้แต่ก่อนจะดับขันธ์เข้าสู่พระองค์ก็ทรงมีกระใจวาดลวดลายในการสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายอันมีหมู่ภิกษุบริษัทเป็นต้นใจความว่า ดูก่อนผู้เห็นภัยทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาอัปปมาเดนะสัมปเดธาติขอเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมโดยความไม่ประมาทเถิดเป็นคำสั่งสอนโอวาทก่อนปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคนดำรงชีวิตด้วยความประมาทแม้มีอายุยืนอยู่ถึง100 ปี ก็เรียกว่าคนตายแม้จะมีชีวิตถึง100 ปีก็เปรียบเสมือนคนตายหรือคนตายแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเทียบอย่างนั้นความประมาทคือความตายแม้มีอายุยืนยาวถึง100 ปีแต่ตลอด100 ปีนั้นดำรงชีวิตด้วยความประมาทแม้ขณะที่มีชีวิต100 ปี ก็เป็นคนตายเป็นคนตายแล้วตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่100เปรียบเสมือนคนตายแต่บุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความไม่จะเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตมีอยู่ก็ตาม หรือตายแล้วก็ตามเรียกว่าเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตตนเองอยู่ด้วยความไม่ประมาทแม้ตายไปแล้ว ก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเราแม้แต่ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วแต่ความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีชื่อมีชีวิตอยู่เท่าทุกวันนี้อย่างองค์บุพาจารย์ของเราพระอรหันตสาวกองค์หลวงปู่หลวงตาเราทุกรูปทุกองค์แม้ท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเรียกได้ว่าตายแล้วแต่ก็เปรียบเสมือนว่าท่านยังมีชีวิตอยู่อย่างกิตติศัพท์ขององค์หลวงปู่ใหญ่องค์หลวงปู่มั่นองค์หลวงปู่เสาองค์หลวงปู่หลวงตาเราองค์หลวงตามหาบัวองค์หลวงปู่เทศ องค์หลวงปู่ราองค์หลวงปู่เรียนทุกพระองค์กิตติศัพท์ ความดำรงอยู่ของท่านจะผ่านพ้นไปเป็นร้อยร้อยปีหรือหลายๆปีความเป็นองค์ท่านก็ยังคงมีอยู่ท่านนี้จะได้ว่าบุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทแม้ตายไปแล้วก็เปรียบเสมือนว่าท่านยังมีชีวิตอยู่แต่บุคคลที่ดำรงชีวิตตลอดทั้ง100 ปีแต่ดำรงอยู่ในความประมาท ก็เปรียบเสมือนเป็นคนตายจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับคนตายนี่จะเรียกว่าความประมาทเป็นเส้นทางแห่งความตายความประมาทก็คือความตาย ตายจากมรรคตายจากผลตายจากสิ่งที่ควรเนี่ยตายจากธรรมอันเลิศตายจากธรรมอันประเสริฐจะเรียกว่าบุคคลที่ไม่สามารถที่จะดึงเอาคุณค่าของจิตใจของตนเองให้ปรากฏขึ้นได้นี่ตลอดชีวิตถึงดำรงชีวิตหรือมีชีวิตอายุยืนยาวถึง100 ปีนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากคนตายและก็เป็นคนตายแล้วขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีชีวิตอันนั้นที่เรียกว่าคนตายแล้ว ตายจากศีลตายจากธรรมตายจากคุณประโยชน์เพราะจิตใจจมอยู่ในความมืดบอดเพราะจิตใจจมอยู่ในความตายตายจากศีลจากธรรมตายจากคุณงามความดีตายจากมรรคตายจากผลจะมีชีวิตอยู่เท่าไรเท่าไรก็ไม่ต่างอะไรกับคนตายแต่กลับกัน บุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทแม้ท่านสิ้นชีวิตไปแล้วความมีชีวิตของท่านด้วยคุณงามความดีของท่านด้วยความไม่ประมาทที่ท่านดำเนินอยู่ตลอดทุกใจทุกลมหายใจเข้าออกก็เปรียบเสมือนว่าท่านองค์ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นผู้มีชีวิตอยู่เปรียบเสมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกองค์หลวงปู่หลวงตาเราแม้แต่ในสรีระร่างกายของท่านดับสลายตายลงไปแล้วแต่ความมีชีวิตแห่งกิตติศัพท์ความดีงามของท่านยังดังกึกก้องอยู่ในสามแดนโลกธาตุโอมณีโกโน้มก็มาหาใจของเราตอนนี้เราเปรียบเสมือนคนตายแล้วหรือเรายังมีชีวิตอยู่เช่นว่าเป็นคำตอบเป็นคำถามอยู่ภายในใจของเราแล้วก็เอาใจของเราเป็นคำตอบถ้าเรายังประมาทอยู่นี่เราก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาย แม้มีชีวิตอยู่ชีวิตอันนั้นก็หาสาระแก่นสารกับเจ้าของไม่ได้แต่กลับกันก็ว่าเราดำรงชีวิตอยู่ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกแต่เราไม่ประมาทไม่ประมาทต่อเนื้อหนังร่างกายไม่ต้องประมาทต่อกิเลสไม่ประมาทต่อทุกข์แต่โทษทางไหนทั้งปวงมีความระมัดระวังจิตใจของเจ้าของมีการตักเตือนตนเองอยู่เสมอมีการตักเตือนตนเองมีการดูใจตนเองมีการสั่งสอนใจตนเองมีการแก้ไขใจตนเองอยู่ตลอดเวลาอะไรเรียกว่าตักเตือนเจ้าของอะไรเรียกว่าดูเจ้าของก็คือเอาสติปัญญาของเราดูจิตดูใจดูชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้าของเราไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นอยู่กับโลกไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นในชีวิตจิตใจของเราอะไรอะไรก็เป็นของที่เกิดขึ้นและดับไปทั้งนั้นหากสาระแก่นสารอะไรไม่ได้มากนักเพราะสิ่งทั้งหลายจากพวกนี้ตกเป็นบังเกิดของสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ยสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพสังสัพเพธัมมาอนัตตาติไอ้สิ่งที่เราหวังไอ้สิ่งที่เราพึ่งไอ้สิ่งที่เราต้องการไอ้สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนำไปสู่ความทุกข์และความหมองเศร้าอันนี้ก็คือคำตอบว่าใจของเรานั้นเป็นบุคคลที่ยึดสิ่งต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไปสมควรที่จะได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติภายในจิตใจของเราให้เกิดให้มีขึ้น จากที่เราเคยประมาทก็จะไม่ประมาทอีกต่อไปจากที่เราเคยพลั้งเผลอก็จะไม่ยอมเผลออีกต่อไป จากที่เราไม่เคยได้เข้มงวดต่อการทำความภาคความเพียรเราก็จะต้องเร่งความภาคความเพียรมากขึ้นกว่าเดิมยเวนิเยนะทุกขมัจเจติคนอย่างเราจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียรเพียรเพียรแม้ว่าสม่ำเสมอภาระภายนอกเราก็ทำกันตามหน้าที่ตามความสามารถของเราแต่ภาระภายในเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดภาระภายนอกว่าสำคัญแล้วก็ยังไม่สำคัญเท่ากับภาระภายในของเราตามใดที่จิตใจของเรายังไม่ตื่นรู้จากตามใดที่จิตของเรายังไม่แจ่มแจ้ง ตามใดที่จิตของเรายังมีความหลงเราก็ควรที่จะเร่งทำความภาคความเพียรภายในจิตใจของเราให้มากยิ่งกิริยาเจนะกิริยาเทนังตัมหาเมนังบารคเมถ้าคิดจะทำแล้วต้องทำให้จริงต้องทำให้จริงทำให้จริงจัง ภาวริภาวริกโตทำให้มากเจริญยิ่งผลของการทำมากผลของการทำจริงความจริงอันเป็นอริยสัจต้องปรากฏขึ้นอยู่กับใจของเราธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของเราธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของจริงเท่านั้นธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายึดแล้วก็เป็นทุกข์จริงขึ้นมาองค์พระพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่าด้วยกามสุขทั้งหลายอันประกอบด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะการสัมผัสถูกต้องเปรียบเสมือนงูพิษเราไปจับต้องงูพิษเมื่อไรมันก็ฉกกัดเอาเมื่อนั้นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสรวมถึงเงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีภรรยาตัวตนเนื้อหนังทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีกันอยู่แสวงหากันอยู่อันนี้เนี่ยว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสทางนั้นสุดท้ายมาแล้วจะหวงเห็นอย่างไรจะมีคุณค่าสำหรับเราอย่างไรสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่สามารถจะเอาติดตามไปด้วยได้มีแต่กองบุญกับกองบาปที่มีอยู่กับจิตกับใจที่จะตามจิตตามใจนี้ไปได้เหตุฉะนั้นแล้วในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้นะไอ้สิ่งที่เรายึดไอ้สิ่งที่เราแสวงหาไอ้สิ่งที่เราหวงแหนไอ้สิ่งที่เราต้องการสุดท้ายมาแล้วก็เป็นของที่ไม่สามารถจะเอาไปได้จะมีคุณประโยชน์ในขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เท่านั้นนอกนั้นก็ไม่สามารถจะเอาไปได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเงินทองกองสมบัติแก้วแหวนเพชรนิลจินดาบุตรลูกเมียสามีภรรยา ทาสกรรมกรข้ารับใช้ไม่สามารถจะเอาไปได้สักอย่างอย่าว่าแต่ของภายนอกเลยแม้แต่กระดูกซีกหนึ่งก็เอาไปไม่ได้เหตุฉะนั้นจึงเรียกว่ามีความจำเป็นมากที่สุดที่เรียกว่าต้องฝึกจิตใจของเราให้มีความตื่นรู้จิตตังตันตังสุขามหังจิตติฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ จิตตังคุตังสุขามหังจิตที่ปกป้องรักษาคุ้มครองโดยธรรมไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้อย่างว่างูพิษคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสเปรียบเสมือนงูพิษไปจับต้องเมื่อใดมันก็ฉกกัดเอาเมื่อนั้นผลของการถูกที่งูพิษฉกกัดต้องปวดแสบปวดร้อนเจ็บทุรนทุรายหรือแม้กระทั่งว่าสิ้นชีพไปก็มีงั้นว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสอุปมาเปรียบเสมือนงูพิษแต่บุคคลผู้เขลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลผู้เขลาหรือบุคคลผู้บอด บอดหมายถึงตาบอดคำว่าตาบอดหมายถึงจิตใจมันบอดมันบอดที่เรียกว่าไฟคือตัวสติปัญญาของเรามันบอดอันเป็นบุคคลผู้เขลาและบุคคลที่บอดมีความสนุกสนานเพลิดเพลินทำความยินดีปรากฏขึ้นมีความเพลิดเพลินยินดีปรากฏขึ้นกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสอันเป็นเหตุให้เขาเหล่านั้นต้องพบกับโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวิทุขาโสกะความเศร้าโศกเผาผลาญใจใกล้ตายปริเทวะความปริเทวนารำพันในความทุกข์นั้นทุกขะมีความทุกข์โดยธาตุกำเริบทุกขะแปลว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากธาตุร่างกายกำเริบนั่นก็หมายถึงโรคต่างๆที่รุมเร้าอยู่ในร่างกายของเรามีอาการ32ก็มีถึง32โรค32เกิด32แก่32เจ็บ32ตายยังมีอาการถึง32 32ก็แก่เป็น32เกิดเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็นเรียกว่าอวัยในอวัยวะถึง32ประการเราก็ขยายออกไปเอาสติปัญญาของเราเป็นแว่นขยายขยายดูกายของเรา อาการ32เราเอาแว่นคือสติปัญญาของเราขยายดู เอาแว่นของเราขยายอยู่จะขยายกี่เท่ากี่เท่าก็ขยายลงไปอย่าว่าแต่สรีระภายนอกแม้แต่เซลล์ทุกอณูปรมาณูที่มีอยู่ทั่วๆในร่างกายของเราเขาก็เกิดก็แก่ก็เจ็บก็ตายเป็นเมื่อเขาตายแล้วเขาก็ขับออกทางปัสสาวะบ้างปัสทางอุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างทางเหงื่อทางไคลบ้างเมื่อเขาตายแล้วเซลล์ทั้งหลายมันก็ปลูกถ่ายใหม่ปลูกถ่ายใหม่เพราะอะไรเพราะการดำรงชีพการดำรงชีวิตของเรานั้นมีเหตุมีปัจจัยเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตายังคงทำงานอยู่แต่ตามใดที่กฎอิทัปปัจจยตาไม่สามารถที่จะผลิตเซลล์ต่างๆหรือไม่สามารถที่จะนำสู่เหตุปัจจัยในการดำรงชีวิตอยู่ได้อยากอยู่อย่างไรมันก็อยู่ไม่ได้อนัตตาอนัตตาอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตากายอนัตตาจิตอนัตตาผู้รู้อนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาร่างกายร่างกายที่ว่าเป็นเราเป็นเราเป็นเรา ในเมื่อว่าร่างกายเป็นของของเราร่างกายเป็นตัวของเราเราก็คงจะสั่งได้ตามปรารถนาว่าไอ้เจ้าร่างกายเอ๋ยเจ้าอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้ปวดอย่าได้เมื่อยอย่าได้เจ็บตรงนั้นอย่าได้ปวดตรงนี้เลยให้เจ้าจงมีความรู้สึกสบายอยู่ตลอดเวลาความทุกข์ทุกประเภทอย่าได้เกิดมีขึ้นกับเจ้าเจ้าจงทำตามคำสั่งของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นเจ้าของของเจ้าไม่สามารถจะเป็นไปได้แม้จะสั่งอย่างไรต้องการอย่างไรให้ความเป็นร่างกายนี้ก็ไม่เป็นไปตามความต้องการจิตมีแต่จะแก่มีแต่จะเจ็บมีจะ ตายลงไปมีแต่กองเกิดกองแก่กองเจ็บกองตายมีแต่กองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาทั้งนั้นมีแต่กองดินกองน้ำกองลมกองไฟสุดท้ายมาแล้วก็ยื้อไว้ไม่ได้ธรรมชาติของร่างกายนี้จะเรียกว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามีความวัดว่างเป็นธรรมดาการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่โลกทั้งสิ่งที่มีชีพและสิ่งที่หาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีรูปร่างและสิ่งที่ไม่มีรูปร่างจะเกิดในเท่าในไข่ในไข่ในครรภ์จะเกิดเป็นโอปาติกะให้ปรากฏขึ้นในดวงจิตสุดท้ายมาแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรอะไรจะไปเกิดเป็นคนจะไปเกิดเป็นมนุษย์จะไปเกิดเป็นสัตว์จะอะไรอะไรหลายหลายประเภทยังจะไปเกิดในที่ไหนไหนจะไปเกิดเป็นเทวดาจะไปเกิดเป็นพรหมเป็นรูปพรหมมารูปพรหมจะไปเกิดเป็นพระอินทร์พระพรหมพระยมบาการท้าวโลกวัฏจตุกบาลทั้งสี่จะไปเกิดเป็นอะไรมีแต่กองเกิดกองแก่ก็จะกองตายทั้งนั้นทั้งสามแดนโลกธาตุมีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปจะไม่เกิดในที่ไหนไหนที่ไหนไหนที่ไหนไหนต่างๆเหล่านั้นก็ไม่พ้นความแก่ไม่พ้นความเจ็บไม่พ้นความตายไม่พ้นกับความบัดว่าถ้าเรายังมีความปรารถนาต้องการที่จะเกิดบุคคลที่มีความพอใจในการเกิดบ่อยๆก็ต้องตายบ่อยๆไม่ได้จะว่าต้องพบกับความเศร้าโศกความเศร้าโศกเผาผลาญใจใกล้ตายปริเทวะความปริเทวนารำพัน ทุกขะความทุกข์เพราะธาตุร่างกายกำเริบเพราะมนัสสะความโทมนัสคือว่าความทุกข์โทมนัสที่เกิดขึ้นภายในจิตชนิดที่ว่าหาทางออกไม่ได้อุปายาสะทุกข์ทอดถอนใจด้วยเหตุหนึ่งนี้แหละจึงนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็จริงเรามีความจำเป็นต้องแสวงหาในการประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวหรือสามารถดำรงชีวิตอยู่ให้ได้อย่างได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแต่สุดท้ายเมื่อเราสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็เป็นของเอื้อประโยชน์ให้ดำรงอยู่ชั่วขณะเท่านั้นเป็นของที่ใช้สำหรับการดำรงชีวิตอยู่แต่ไม่ใช่ของควรยึดอย่าว่าแต่เงินทองกองสมบัติภายนอกเลยแม้กระทั่งเนื้อหนังร่างกายก็เป็นของใช้สุดท้ายแม้เราจิตใจอันนี้ก็เป็นของใช้ไม่ต่างกันในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของจริงจริงสำหรับใช้ ไม่ใช่ของจริงสำหรับยึดมันจะไปยึดเอาอะไรอะไรมันก็ยึดไม่ได้เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่เป็นไปตามคำไอ้ความต้องการของใครเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่เป็นไปตามความปรารถนาเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นไปตามกฎของวัฏฏะเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มีกฎของไฟธรรมชาติเดี๋ยวว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไหลไปสู่กระแสของปฏิจจสมุปบาทไหลไปสู่กระแสของอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรียกว่าธรรมชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้และเขาเอาเรื่องนี้มาสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความรู้ความเห็นจนกระทั่งสามารถคลายเมาในความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ปรารถนาพบเจออีกเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาต้องการแม้จะมีความสุขในการสัมผัสถูกต้องด้วยการใช้การส่องเสพด้วยการครอบครองแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็เป็นเหยื่อล่อของความทุกข์เรียกว่าเป็นต้นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็คืออำนาจจิตใจของเราหลงเข้าไปยึดแต่แท้จริงแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกเขาไม่ได้หลอกให้ใครเข้าไปหลงเขา เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรดินเขาก็ไม่รู้ดินว่าเขาดินเองเขาก็ไม่รู้ตัวเขาว่าเขาคือดินและมีชื่อว่าดินน้ำเองเขาก็ไม่รู้จักชื่อของเขาว่าเขาคือน้ำและเขาเป็นน้ำมีชื่อเรียกว่าน้ำคนทั้งหลายเขาพูดกันว่าน้ำจากประเทศชาติไหนจากทวีปไหนเขาก็พูดกันว่าดินว่าน้ำว่าลมว่าไฟพูดกันคนละภาษาแต่ให้ความหมายว่าดินว่าน้ำว่าลมว่าไฟสุดท้ายมาดินน้ำลมไฟทั้งหลายที่มีอยู่ประจำอยู่กับโลกเขาก็ไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไร ตัวเขาเองยังไม่รู้อะไรด้วยซ้ำแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นที่มันปรากฏขึ้นเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาว่าเขาจะใครจะเป็นสุขกับเขาใครจะยินดีกับเขาใครจะรังเกียจเขาเขาไม่รู้หรอกสุดท้ายไปแล้วสิ่งที่ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะสามารถรู้ได้มีจิตตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นธาตุสำหรับการรับรู้ใครบ้างที่ในที่นี้ใครบ้างในที่นี้เข้าบ้านในที่นี้ท่านทั้งหลายที่ประชุมกันอยู่ที่นี่ประชุมในการฟังอ่านฟังธรรมอันนี้เห็นเราท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่นั่งอยู่ที่นี่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็มีความรู้สึกรู้เราท่านทั้งหลายอันถือตนเป็นพุทธมามกะเราท่านทั้งหลายก็มีความรู้สึกรู้หรือคนทั้งหลายในโลกเขาก็มีความรู้สึกรู้เหมือนกันและสัตว์ทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกรู้เหมือนกันแต่ว่ามีความรู้ชนิดเดียวกันแต่รู้ที่รู้อยู่นั้นคือรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอันนั้นสิ่งนั้นเป็นอันนั้นสิ่งนี้เป็นอันนี้นั้นเป็นความรู้ในชนิดที่บอกมีความหลงในการยึดถือและสำคัญมั่นหมายว่าเป็นอะไรอย่างที่อธิบายขึ้นว่าดินเขาก็ยังไม่รู้จักตัวเขาว่าเขาคือดินและเขามีชื่อว่าดินแต่เขาก็เป็นสักแต่ว่าธาตุดินที่มีอยู่ประจำกับโลกน้ำเองก็เหมือนกันลมเองก็เหมือนกันไฟเองก็เหมือนกันอากาศธาตุเองก็เหมือนกันแม้ที่สุดจิตเองก็เหมือนกันชื่อทั้งหลายที่เป็นรูปที่เป็น ในนิยามความหมายแห่งสมมติจะนิยามว่าเป็นจิตวิญญาณจะนิยามว่าเป็นวิญญาณจะนิยามว่าเป็นจิตจะนิยามว่าเป็นใจจะนิยามว่าเป็นรู้จะนิยามว่าเป็นเราหรือของของเราสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเขาก็ไม่เคยเป็นสัตว์เป็นตัวตนบุคคลอะไรทั้งนั้นจะเป็นกองดินกองน้ำกองลมกองไฟเขาก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเขาตกอยู่ใต้กฎอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังตนในทรัพย์เดิมไม่ได้อนัตตาควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้เขาก็ไม่รู้แต่เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นมีจิตตัวเดียวที่เป็นนักรู้ตัวจิตตัวเดียวตัวจิตตัววิญญาณตัวเดียวที่เป็นสภาพรู้แต่การรู้ของจิตวิญญาณอย่างที่ยกตัวอย่างว่ามีใครบ้างในที่นี้เป็นผู้ไม่รู้เกิดมามันก็ต้องรู้กันทั้งนั้นสัมผัสอะไรก็รู้สบายไม่สบายก็รู้พอใจไม่พอใจก็รู้สวยงามไม่สวยไม่งามสกปรกโสโครกสะอาดประณีตใครๆก็ต้องรู้กันทั้งนั้นแต่การรู้เช่นนี้เรียกว่าการรู้ตามแบบฉบับของความเป็นชีวิตหนึ่งหนึ่งตามธรรมชาติของการสัมผัสรับรู้แต่ว่าการรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกคือความรู้ในรูปแบบของสติปัญญาอันนั้นการรู้ในแบบเบื้องต้นคือการรู้ในการดำรงชีวิตอันนี้ไม่ใช่ความรู้ที่ว่าเป็นพุทธะหรือคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ลึกไปกว่านั้นเรียกว่าการรู้แบบเดิมๆเรียกว่ารู้หลงรู้จนทำให้เกิดความเข้าใจว่าสำคัญว่าดำริว่าอุปทานว่ายึดถือว่าสุดท้ายมาเราให้ความสำคัญว่าเรายึดถือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็ไม่เป็นไปตามความต้องการของเราและสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเขาก็ไม่รู้สึกรู้สาว่าใครรังเกียจเขาหรือใครชอบเขาเขาไม่ทราบมีแต่จะบ่ายหน้าลงสู่การเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงและดับไปทั้งสิ่งที่มีชีพและสิ่งที่หาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีรูปร่างและไม่มีรูปร่างมีแต่จิตตัวเดียวนี้ทั้งนั้นที่เป็นนักหลงไม่ได้ว่าเป็นนักรู้แต่หลงจะว่ารู้แต่โง่ เหมือนปลาแต่ละตัวแต่ละตัวมันไม่เคยหลับตาปลาแต่ละตัวแต่ละตัวมันลืมตามันลืมตาอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนในการลืมตามันก็ต้องมองเห็นปลาแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวมันไม่เคยหลับตาเลยแสดงว่ามันเป็นผู้ที่ไม่หลับตาปลาทุกชนิดมันไม่หลับตาแต่ว่าเมื่อมันไม่หลับตาแล้วมันก็ต้องเห็นมันก็ต้องรู้แต่ว่าปลาที่มันไม่เคยหลับตานะมันมองเห็นอยู่แต่ทำไมมันโดนเบ็ดเขาแต่ทำไมมันมองเห็นอยู่แต่มันติดตาข่ายเขาอันนี้เรียกว่าการมองเห็นอย่างเดียวไม่พอเนี่ยว่าต้องประกอบด้วยสติปัญญาสติปัญญาที่ต้องได้สติปัญญามาจากไหนมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลักธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือจิตที่รู้จักดีรู้จักชั่วจิตที่รู้จักถูกจิตที่รู้จักผิดจะเรียกว่าเป็นผู้รู้จักบาปเป็นผู้รู้จักบุญการทำบาปได้มีความทุกข์และความเป็นโทษอย่างไรการทำบุญได้ผลอย่างไร ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้รับความสงบจิตสงบใจได้รับความเบิกบานได้รับความปราโมทย์นี่ความเป็นบุญในความเป็นบาปได้รับ ความขับแค้นใจความลำบากใจความไม่สบายใจความขุ่นมัวเศร้าหมองข้องใจด้วยความผิดหวังพลาดพลาดภายในใจของเราเมื่อไม่ได้ดังใจมันก็โกรธเมื่อได้ดังใจก็หัวเราะหอแหนสุดท้ายมาสิ่งที่ได้ดังใจตรงนั้นใจตรงนั้นที่มีความยินดีในความได้ดังใจใจตรงนั้นทราบไหมว่าสิ่งที่ยินดีอยู่และสิ่งที่พอใจในสิ่งที่ได้ดังใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาและแต่ละสิ่งแต่ละอย่างไม่สามารถที่จะเอามาครอบครองหรือจะเอาติดตามข้ามภพข้ามชาติได้เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเป็นของที่มีอยู่กับโลกนี่จะเรียกว่าบุคคลที่เป็นบุคคลที่บอดบุคคลที่มีความเขลาเป็นบุคคลที่โง่เขลาบุคคลที่บอดบุคคลที่ไม่สนใจในความจริงตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหนำซ้ำยังติตำแต่ตำหนิติเตียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นสิ่งที่งมงายแต่เมื่อเราไม่เชื่อไม่สนใจในการประพฤติปฏิบัติสนใจ ในธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการหลงเข้ามายึดสิ่งที่ไม่สมควรยึดความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจึงเกิดขึ้นกับใจของเราอันนี้จะเรียกว่างูพิษเมื่อเราไปจับต้องมันก็ฉกกัดเอาเข้าทุกครั้งที่มีการสมมุติทั้งหลายที่สมมุติขึ้นมามันก็จะกัดคู่สมมุติเองมันก็จะกัดคู่สมมุติเองคำว่ามันกัดในที่นี้ความหวงเห็นความอาลัยความพลันพรากความเศร้าโศกน้ำความร้องไห้ความโทมนัสความน้อยเนื้อต่ำใจความโลภความโกรธความหลงพอเกิดขึ้นจากทิฏฐิในผิดทันอันบุคคลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ต้องเวียนว่ายตายเกิดหรือนำพาไปสู่ อบายภูมินำไปพาไปสู่การตกนรกของไม่ก็เพราะว่าจิตใจเป็นบุคคลที่ทำไว้ผิดการทำความเห็นให้รู้แจ้งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอะไรที่เรามองเห็นกันในแบบฉบับของชีวิตหรือตามธรรมชาติของชีวิตอันความเห็นนั้นก็ไม่ต่างกับปลาที่มันไม่เคยหลับตาแต่มันก็มองเห็นแต่มันติดเบ็ดเข้าได้เพราะมันไม่มีสติปัญญาในการรู้ว่าใต้เหยื่อนั้นภายในเหยื่อนั้นเขาเสียบเบ็ดเอาไว้เหตุฉะนั้นเราจะเป็นปลาตัวหนึ่งเราจะเป็นปลาตัวหนึ่งปลาก็ปลาประเภทหนึ่งเรียกว่ามันลืมตาตลอดแต่ด้วยความโมยด้วยความหิวด้วยความกระหายด้วยความต้องการมากมันขาดปัญญามันขาดการพิจารณามันก็งับเอาเข้าขณะที่งับเอาเข้านะเบ็ดมันก็ไปเกาะจะงอยปากของมันนายพรานป่าก็กระดูกเบ็ดขึ้นนี่มันก็หลุดออกจากน้ำนี่ แต่ปลาบางประเภทมันก็อาศัยเหยื่อในเบ็ดนั่นแหละเลี้ยงชีพมันตลอดจนกระทั่งสิ้นอายุขัยเพราะมันค่อยๆพิจารณามันค่อยๆเล็มมันไปมันนี่เรียกว่าขณะที่มีการใช้ปัจจัยสี่ขณะที่มีการบริโภคสิ่งทั้งสี่ขณะที่มีการแสวงหาทรัพย์ในการแลกปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคผ้าผ่อนทับสบายที่อยู่อาศัยขณะที่มีการแสวงหาและขณะที่มีการใช้ปัจจัยสี่ใช้ด้วยสติปัญญาใช้ด้วยความระมัดระวังใช้ด้วยการสำรวมจิตใช้ด้วยการก่อประโยชน์ที่ปรากฏขึ้นก็เปรียบเสมือนปลาประเภทหนึ่งที่มันไม่งับเหยื่อโดยทันทีมันค่อยๆเล็มกินเหยื่อนั่นเล็มกินเหยื่อนั่นมันก็อาศัยใช้เหยื่อที่มีอยู่ในเบ็ดเลี้ยงชีพมันตลอดสิ้นอายุขัยจึงเรียกว่ากามคุณเอากามทั้งหลายที่เป็นโทษกลับมาเป็นคุณสำหรับใจนั่นก็หมายถึงความศึกษาที่มีความรู้เท่าทันจะเรียกไม่ความรู้พร้อมไม่ว่าจะมีอะไรปรากฏขึ้นไม่ว่าจะได้อะไรมาไม่ว่าจะครอบครองอะไรตัวสติปัญญาคือตาในของจิตมองเห็นถึงสภาพในการเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นผันเปลี่ยนแปลงและดับไปในเมื่อเป็นอยู่อย่างนี้เราจะไปอยู่ในสถานะไหนเราจะอยู่ในสถานที่ใดเราจะประกอบอาชีพอะไรเราจะแสวงหาอะไรด้วยความทุกข์ทั้งหลายด้วยอำนาจแห่งกิเลสก็จะไม่ครอบงำจิตใจของเราเพราะว่าเราไม่ได้ถูกสิ่งต่างๆนี้ขบกัดเอาเพราะจิตใจของเราฉลาดแล้วองค์พระพุทธเจ้าสั่งสอนพุทธบริษัทมีภิกษุบริษัทนี้เป็นต้นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายมีความฉลาดรอบรู้คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พุทธบริษัททั้งหลายโง่งมงายคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายมีความฉลาดรอบรู้คำว่าความฉลาดรอบรู้ก็คือความฉลาดที่ในกองเกิดกองแก่กองเจ็บกองตายความฉลาดที่ในขณะที่อาศัยใช้สิ่งต่างๆทั้งปวงที่เต็มไปด้วยความแปรผันเปลี่ยนแปลงแม้มีความสะดวกสบายหรือมีความจำเป็นต้องใช้แต่ก็มองเห็นว่าสิ่งต่างๆทั้งปวงนั้นหาความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรไม่ได้มันก็เป็นของใช้ไม่ใช่ของควรยึดก็เลยไม่เกิดความหวงเห็นอะไรแม้ที่สุดจะว่าแต่ของภายนอกแม้แต่เนื้อหนังร่างกายก็เป็นของใช้แม้แต่จิตอันเป็นไฟเป็นปรมัตถะคือไอ้ตัวจิตคือสภาพไอ้ตัวจิตตัวใจอันนี้ก็เป็นเพียงจิตใจที่เอามาใช้ประโยชน์เท่านั้นของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายึดแต่องค์พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวางคำว่าปล่อยวางในที่นี้คือความไม่ยึดถือทางใจไม่ยึดถือว่าเป็นของของเราไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราความเป็นอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวตนของตนถูกทลายลงไปด้วยวิปัสสนาญาณถูกทลายลงไปด้วยการบำเพ็ญจิตภาวนาเจริญจิตภาวนาจนกระทั่งเรามีความฉลาดรอบรู้ว่ากายที่อาศัยอยู่นี้ก็เป็นเพียงการอาศัยอยู่เพื่อประกอบความภาคความเพียรคือความฉลาดของจิตพออาศัยร่างกายนี้เป็นผู้ทำความภาคความเพียรจิตอาศัยร่างกายเป็นเครื่องมือในการประกอบความภาคความเพียรเพียรอะไรเพียรอะไรเพียรสอนจิตสอนใจของเราให้ตื่นรู้ องค์พระพุทธเจ้าสอนให้เราฉลาดนิพพานจากกิริยาจากการทำความตื่นรู้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดจะว่านับว่าเป็นมงคลที่สุดเนี่ยผู้หลับไหลอยู่ก็คือผู้ประมาทผู้ประมาทแม้มีชีวิตอยู่ตลอดทั้ง100 ปีก็เปรียบเสมือนคนตายแล้วผู้ไม่ประมาทดำรงชีวิตอยู่ตลอดอายุขัยโดยที่ไม่ประมาทเลยเมื่อตายลงไปแล้วเขาก็เปรียบเสมือนว่ามีชีวิตอยู่พอไป